ข้อกำหนดและเงื่อนไขในประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งอาจมีความแตกต่างไปตามบริษัทประกันแต่ละบริษัทดังนั้น ควรตรวจสอบกรมธรรม์ของคุณเพื่อดูข้อกำหนดและเงื่อนไขที่แนะนำไว้ในกรมธรรม์อย่างไรก็ตาม ข้อควรระวังทั่วไปในการทำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งอาจมีกรณีที่ไม่คุ้มครอง 1. ดื่มแล้วขับ ประกันรถยนต์อาจไม่คุ้มครองในกรณีที่คุณดื่มแล้วขับรถและมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดมากกว่าที่กำหนด เช่น 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์การขับขี่ในสภาวะเมาสุราถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและอาจทำให้คุณไม่ได้รับความคุ้มครอง 2. ใช้รถในทางที่ผิดกฎหมาย ถ้าคุณใช้รถยนต์ในทางที่ผิดกฎหมายและเกิดอุบัติเหตุ ประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งอาจไม่คุ้มครอง 3. แข่งขันความเร็ว การนำรถยนต์ไปแข่งขันความเร็วบนทางหลวงที่ไม่ได้รับอนุญาต รวมถึงทางประกันรถยนต์จะไม่ให้ความคุ้มครอง 4. ใช้รถยนต์ผิดประเภท การใช้ประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งสำหรับรถยนต์ที่นำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์เชิงพาณิชย์หรือแข่งขันอาจทำให้ประกันรถยนต์ไม่ให้ความคุ้มครอง ดัดแปลงตัวรถโดยไม่แจ้งบริษัทประกันภัย หากคุณทำการดัดแปลงรถยนต์โดยไม่แจ้งบริษัทประกันภัย ประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งอาจไม่คุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการดัดแปลงนั้น การทำประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งควรปฏิบัติตามเงื่อนไขและข้อกำหนดที่ระบุไว้ในกรมธรรม์และหากมีคำถามเพิ่มเติม ควรติดต่อบริษัทประกันภัยของคุณเพื่อข้อมูลเพิ่มเติม